หัตถศิลป์ไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศร่วมสนับสนุน หัตถศิลป์ไทยก้าวไกลสู่สากล คำว่าสล่า ในภาษาเหนือมีความหมายถึงช่างฝีมือ และด้วยฝีมืออันชาญฉกาจในงานแกะไม้ เมื่อเอ่ยชื่อสล่าคำอ้าย ศิลปินสล่าในแวดวงต่างรู้ดีว่า นี่คือหนึ่งในยอดสล่าแห่งยุคโลกาภิวัตน์
ในช่วงที่ผมเรียน ผมจะเรียนกับพ่อครูแม่ครูอะไรต่างๆเนี่ย เสร็จแล้วเวลาท่าน แกะไม้อยู่เนี่ยท่านต้องใช้สมาธิ แต่เราบางทีเราเราแอบเดินไปอยู่ข้างหลังท่านพอเห็นผมปุ๊บท่านก็ลุกขึ้นไป ผมก็มีความคิดว่าเอ๊ะพ่อครูสงสัยจะห่วงวิชา สิ่งเหล่านี้นะทำให้ผมเกิดแนวคิดว่าถ้าผม เป็นเมื่อไหร่ผมจะถ่ายทอด
ไม่ใช่แค่การใช้ทักษะควบคุมสิ่วให้ได้เท่านั้น แต่ด้วยฝีมือชั้นบรมครู ทำให้ผลงานของสล่าคำอ้ายแต่ละชิ้น โดดเด่นด้วยการถ่ายทอดเนื้อหาเรื่องราวลงบนเนื้อไม้ ทั้งให้ข้อคิดคติธรรม บอกเล่าปรัชญาการดำเนินชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์
สอนคนให้เป็นศิลปินให้เป็นช่างเนี่ย ความเป็นช่างความเป็นศิลปินพอเขาเป็นแล้วเนี่ยเขาจะเห็นแก่ตัวอีโก้เขาจะสูง มันต้องสอนให้คนเป็นครู เป็นผู้ถ่ายทอดผู้ถ่ายทอดมีให้ มีแสวงหาถ้าไม่งั้นมันก็จะล่มสลาย มันจะหยุดหยุดแต่คนที่เก่งคนที่ทำงานด้านศิลปะอย่างเดียวและไม่เคยให้อะไรใครเลย
นอกจากจะมีชีวิตเพื่อรับใช้ศิลปะแล้ว สล่าคำอ้ายยังได้ถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์แห่งการแกะสลักให้กับผู้ใฝ่รู้อีกมากมาย นี่เองทำให้ผมเข้าใจว่า ชีวิตและจิตใจของสล่าพันธุ์แท้ มิได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลิตงานศิลปะเท่านั้น แต่ยังต้องผลิตคนเพื่อสืบทอดศิลปะอีกด้วย
การที่จะสอนให้คนเป็นเนี่ยมันยากกว่าที่เราจะไปนั่งแกะแต่ว่าเมื่อคนคนหนึ่งสามารถที่จะแกะได้แล้วสามารถที่จะเป็นครูได้ ไอ้ตรงนี้มันเป็นประติมากรรมเหมือนกันแต่มันเป็นประติมากรรมชีวิต